โครงการแก้มลิงกุดชีเท่า ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง สำนักงานชลประทานที่ 7 นำมาปรับใช้และก่อสร้างจนแล้วเสร็จ เมื่อปลายเดือนมิถุนายน ปี 2566 ที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรมีพื้นที่ในการทำการเกษตรเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำน้ำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งได้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางโครงการได้ดำเนินการไปแล้วจำนวน 3 โครงการ ได้แก่โครงการแก้มลิงกุดชีเท่า แก้มลิงกุดเคง และแก้มลิงกุดหล่ม ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่รับประโยชน์จำนวน 1,364 ไร่ จำนวน 600 ครัวเรือน และอยู่ระหว่างดำเนินการอีก 3 โครงการในปี 2567 ได้แก่แก้มลิงกุดชีเท่า แก้มลิงนาแซง จังหวัดอุบลราชธานี และแก้มลิงหนองเบน จังหวัดร้อยเอ็ด หากแล้วเสร็จจะมีพื้นที่รับประโยชน์ 2,422 ไร่ จำนวน 422 ครัวเรือน รวมจำนวนทั้งสิ้น 6 โครงการ สำหรับโครงการแก้มลิงที่ดำเนินการจะอยู่ในพื้นที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำชีตอนล่าง
โดยที่ทางด้านบนจะมีหน้าที่เก็บกักในส่วนตรงกลางของลำน้ำอย่างโครงการชีกลาง ก็จะมีหน้าที่หน่วงน้ำของโครงการชีล่างและเซเบล่าง ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ปลายน้ำของลำน้ำชี ซึ่งจะรับน้ำจากลำน้ำชีตอนบนและลำน้ำยังลุ่มน้ำยังและลำน้ำเขื่อนจากเขื่อนลำปาวด้วย ก็จะมีหน้าที่เร่งระบายเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร และให้สามารถรองรับน้ำ ให้อยู่ในลำน้ำไม่ให้ ล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ
ด้านนายเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 กล่าวว่า เมื่อเกิดอุทกภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีการประสานงานร่วมกันระหว่างสำนักงานชลประทานที่ 6 ขอนแก่น สำนักงานชลประทานที่ 7 อุบล และสำนักงานชลประทานที่ 8 นครราชสีมา เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไข โดยการจัดจราจรทางน้ำ โดยจะยึดหลักการต้นเก็บกัก กลางหน่วงน้ำ และปลายระบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน และในระยะยาวยังมีโครงการที่จะดำเนินการเพิ่มอีกจำนวน 23 โครงการ พร้อมอาคารบังคับน้ำจำนวน 23 แห่งในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดยโสธร ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มพื้นที่ทางการเกษตรได้จำนวนกว่า 13,000 ไร่ และในปี 2567 นี้จะมีการพัฒนาลุ่มน้ำทั้งสองฝั่งลำน้ำชี โดยจะมีการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำขนาดเล็กจำนวน 72 โครงการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษา เมื่อโครงการทั้งหมดแล้วเสร็จ จะสามารถเก็บกักน้ำได้ 27.94 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับผลประโยชน์กว่า 40,000 ไร่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดพื้นที่น้ำท่วมและลดระยะเวลาน้ำท่วมขังได้ แต่ประโยชน์สูงสุดจะเกิดกับประชาชนในช่วงฤดูแล้ง เกษตรกรสามารถนำน้ำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี
ซึ่งใน 72 โครงการเนี่ยจะถูกอยู่ในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่ 6 นะครับจำนวน 35 โครงการ อยู่ในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 36 โครงการ แล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 8 นะครับ 1 โครงการนะครับสำหรับในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7จำนวน 36 โครงการนะครับ เมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็จะมีพื้นที่รับประโยชน์อยู่ประมาณสัก 18,182 ไร่นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะสามารถป้องกันอุทกภัยได้นะครับ แล้วก็สามารถมีน้ำที่จะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้ง
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามารถแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยได้ โดยเมื่อถึงฤดูฝนมีปริมาณน้ำจำนวนมากไหลผ่านแม่น้ำก็จะนำน้ำมาเก็บไว้ในแก้มลิง ที่มีอยู่บริเวณแม่น้ำชีตลอดทั้งสาย ยาวกว่า 700 กิโลเมตร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างยั่งยืนต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงาน